สวัสดีทุกๆท่านในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 วันนี้เรามาพบกันในโครงการส่งเสริมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสหกรณ์ กับกิจกรรมประชุมจัดทำแผนและขับเคลื่อนมาตรฐานจริยธรรมและธรรมาภิบาลในการดำเนินงานของสหกรณ์สู่การปฏิบัติในเชิงประจักษ์ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกรประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ค่ะ ช่วงนี้จะมีลมและฝนบ้างเป็นบางเวลา เนื่องด้วยเป็นฤดูฝนซึ่งจะมีพายุเข้ามาเป็นระยะ อย่างไรแล้วก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมประชุมจัดทำแผนและขับเคลื่อนมาตรฐานจริยธรรมและธรรมาภิบาลในการดำเนินงานของสหกรณ์สู่การปฏิบัติในเชิงประจักษ์ จัดขึ้นภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่าผลผลิต กิจกรรมหลัก ส่งเสริมและพัฒนาเพื่อรักษาและยกระดับความเข้มแข็ง โดยกิจกรรมเน้นเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็ง กิจกรรมย่อยเพื่อส่งเสริมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสหกรณ์ กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นจำนวน 2 ครั้ง โดยครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งจะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับธรรมาภิบาล หลักการธรรมาภิบาลในสหกรณ์ วิธีการและแนวทางการส่งเสริมธรรมาภิบาลในสหกรณ์ ซึ่งในวันนี้มีสหกรณ์เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 13 แห่ง วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมเพื่อให้สหกรณ์มีนโยบายมาตรฐานจริยธรรมและธรรมาภิบาลในการดำเนินงานของสหกรณ์นำไปสู่การจัดการองค์กรที่ดี เพื่อให้สามารถรักษาและยกระดับชั้นความเข้มแข็งได้ โดยคาดว่าจะมีผลสัมฤทธิ์ให้สหกรณ์มีระดับการควบคุมภายในที่ดี มีความโปร่งใสและเพิ่มความน่าเชื่อถือ ส่งเสริมมาตรฐานจริยธรรมและธรรมาภิบาลในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงส่งเสริมให้ผลการดำเนินงานของสหกรณ์ไม่มีการฝ่าฝืนระเบียบ คำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์และข้อกฎหมายอื่น นำไปสู่การรักษาและยกระดับชั้นความเข้มแข็งสหกรณ์เพื่อเสริมสร้างความยั่งยืนทั้งในระบบเศรษฐกิจและสังคมในระดับฐานราก เพื่อลดความเหลื่อมล้ำได้ในทุกมิติ นั่นเองค่ะ ท้ายนี้ คณะผู้จัดกิจกรรม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้กิจกรรมครั้งที่ 1 นี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี แล้วพบกันอีกทีในการประชุมครั้งที่ 2 ซึ่งเราจะมาติดตามถึงผลการประเมินธรรมาภิบาลของสหกรณ์เป้าหมายที่มาในวันนี้ มาร่วมกันกำหนดแนวทางปฏิบัติและนโยบายธรรมาภิบาลในสหกรณ์ ร่วมร่างประกาศสหกรณ์เรื่องเจตนารมณ์การดำเนินกิจการอย่างมีธรรมาภิบาล ในการประชุมครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ